สิวเยอะมากเลยค่ะอาจารย์ทำไงดีคะ
โอ้อย่าว่าแต่คุณเลยรู้ไหมว่าผมเนี่ยดูสิวเยอะไหมเนียนไหม
ไม่มีสักเม็ดเลยค่ะ
ไม่มีนักเป็นเลยก่อนหน้านั้นนะผมสิวเยอะมากรู้ไหมว่ามีเคล็ดลับการรักษายังไงคืออย่างนี้ผมอ่ะมีสิวเยอะแล้วทำไงไม่มีสิวเลยและรูขุมขนก็ดีด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อะไรไหมมันมาจากน้ำมันน้ำมันดีกับน้ำมันไม่ดีเราเนี่ยกินอะไรเยอะเกินไปและกินอะไรน้อยเกินไปมันไม่ balance เรื่องของเรื่องก็คือว่าแต่ก่อนเนี่ยนึกว่าตัวเองมีน้ำมันเยอะก็เลยล้างหน้าบ่อยๆล้าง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 จนหน้าแห้งพอหน้าแห้งเกิดอะไรขึ้นร่างกายขาดน้ำมันก็เลยผลิตน้ำมันออกมาอีกแล้วก็ล้างอีกพอล้างอีกก็น้ำมันก็ผลิตอีกก็กลายเป็นสิวมากขึ้นอีกไปหาหมอหมอให้กินอะไรป่ะสเตียรอยด์เราก็ไม่รู้ไงจนมาเจอเพื่อนหมออีกคนนึงเฮ้ยฟูจิเธอใช้ยาสเตียรอยด์อยู่นะสเตียรอยด์เนี่ยอันตรายนะตอนใช้เนี่ยผิวเนียนนะหลังนั้นน่ะอาจจะอันตรายนะมีผลข้างเคียงนะก็เลยเลิกเฮ้ยเราพยายามลดน้ำมันแล้วนะผิวก็แห้งหน้าก็แห้งแต่ทำไมมีสิวอีกอะเฮ้ยสิวมันมาจากน้ำมันเหรอก็เลยรู้อีกกันว่ามันมีน้ำมันดีกับน้ำมันไม่ดีคนเราอะกินน้ำมันไม่ดีเยอะเกินไปอะไรรู้ป่ะ
อะไรคะ
จากวัวจากหมูคือน้ำมันไม่ดีจริงๆมันดีนะแต่กินเยอะเกินไปและน้ำมันพืชเยอะเกินไปนักวิทยาศาสตร์บอกว่าตอนนี้ในปัจจุบันน่ะเรากินพวกน้ำมันหมูน้ำมันวัวน้ำมันพืชเยอะเกินไปโดยไม่รู้ตัวเวลาเราไปกินข้าวนอกบ้านเนี่ยข้าวผัดผัดไทยไข่เจียวปลาสลิดอะไรเงี้ยเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารพวกหมูชุบแป้งทอดนี่น้ำมันทั้งนั้นและน้ำมันเนี่ยทำให้เกิดการอักเสบวิธีการล้างน้ำมันที่ไม่ดีออกไปทำไงป่ะ
ทำไงคะ
ก็คือการล้างน้ำมันที่ดีเอาน้ำมันล้างน้ำมันเคยได้ยินไหมฮะน้ำมันดีล้างน้ำมันไม่ดีเวลาเราแต่งหน้าเนี่ยบางทีเวลาเราจะล้างสิ่งสกปรกออกจากหน้าโดยการแต่งหน้าแล้วเนี่ยใช้น้ำมันดีล้างเคยไหมเขาเรียก cleansing oil แล้วน้ำมันไม่ดีที่เรากินเยอะเกินเนี่ยมันทำให้เกิดการอักเสบทำให้เกิดการเป็นสิวนี่คือมุมมองใหม่ที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้กันหลังจากที่ผมกินเนี่ยหายเลยรู้ไหมผมกินอะไรตัวนี้ตัวนี้นี่คืออะไรไหมนี่คือน้ำมัน ดี เอช เอ กับ อี พี เอ ซึ่งเป็นน้ำมันดีที่ร่างกายเราผลิตเองไม่ได้อยู่ในปลาหลังเขียวปลาทะเลเท่านั้นเพราะปลาน้ำเย็นปลาหลังเขียวเนี่ยมันเป็นน้ำมันที่ช่วยล้างน้ำมันที่ไม่ดีออกมาเออมันเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดด้วยนะเกี่ยวกับผิวหน้าด้วยถ้ามีน้ำมันดีจะทำให้เราเนี่ยผิวดีแล้วก็ผิวนุ่มแล้วก็ล้างพวกสิ่งสกปรกออกแต่น้ำมัน ดี เอช เอ กับ อี พี เอ มีข้อเสียอะไรรู้ป่ะหนึ่งมาจากต่างประเทศพอมาจากต่างประเทศเนี่ยมันโดนความร้อนไม่ได้โดนความร้อนแล้วมันจะเกิดการออกซิเดชันเกิดการเสียขึ้นมาเสียถ้าเกิดว่าเรากินน้ำมันที่ไม่ดีเช่นกันเวลาเลือกน้ำมัน ดี เอช เอ กับ อี พี เอ ควรจะเลือกน้ำมันที่ตรวจไปแล้วว่ามันปลอดภัยไม่มียากันบูดและตัวนี้ผมชอบอย่างคือว่ามันมีแคปซูลพิเศษซึ่งเป็นแคปซูลที่ไม่ย่อยในกระเพาะและไปย่อยในลำไส้เพราะอะไรไหมเพราะว่าถ้ามันไปดูดซึมในลำไส้มันจะได้สารอาหารได้มากกว่าหลายคนชอบคิดว่ามันต้องเป็นเม็ดใหญ่เม็ดเล็กจริงไม่เกี่ยวถ้าเม็ดใหญ่แต่ไม่ดูดซึมในลำไส้ก็จะส่งสารอาหารไปดูดซึมได้ยากกว่าถูกไหมฮะนี่แหละเคยรู้มาก่อนไหมว่าน้ำมัน ดี เอช เอ กับ อี พี เอ มันทำให้ผิวดีมันดีต่อเส้นเลือดด้วยนะเพราะเส้นเลือดมันมีการเปิดกว้างขึ้นทำให้เลือดที่ลำเลียงสารอาหารที่ดีไหลเวียนไปทั่วร่างกายทำให้ผิวดีด้วย
อืม
ผิวดีก็เกี่ยวกับเรื่องสิวแล้วก็ล้างน้ำมันที่สกปรกออกผมกินตัวนี้หายเลยเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยที่หลังผมมีสิวเยอะหน้าก็มีสิวเยอะพอกินเนี่ยโอ้โหผิวชุ่มชื้นลื่นสบายเลยครับเป็นอย่างนี้เลยและอย่างหนึ่งคือจะใส่น้ำมันข้าวผสมเพื่อที่จะให้เกิดการออกซิเดชันก็คือการเกิดการเน่าเสียยากก็เลยทำให้ผมเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนเลยถ้ารักษาสิวไม่หายลองกินตัวนี้ดูครับที่ระวังเวลาซื้อเนี่ยระวังถ้าเน่าส่วนใหญ่น้ำมันปลาทำในประเทศไทยอาจจะหายากแล้วก็มีการตรวจด้วยนะว่ามีสารแปลกปลอมหรือมีสารประหลอดอยู่ในนั้นหรือเปล่าถ้าไม่มีการตรวจเรื่องการเน่ากันเสียจะทำให้เรากินน้ำมันอันตรายและสองมันจะดูดซึมในลำไส้ตัวนี้คือความต่างผมก็เลยเลือกกินตัวนี้ครับให้พ่อผมกินให้แม่ผมกินเส้นเลือดไหลดีผิวดีชุ่มชื้นมากเลยแน่นอนนะครับน้ำมันที่เรากินเนี่ยน้ำมันหมูน้ำมันพืชที่เรากินเนี่ยลดมันหน่อยแล้วบวกตัวนี้เพราะอะไรถ้าคุณกินตัวนี้แล้วคุณยังกินน้ำมันพืชน้ำมันหมูเยอะอยู่ก็เท่ากับว่าคุณใช้สบู่ในการล้างมือใช้สบู่ไม่พอเพราะใช้ตัวนี้ในการล้าง
อืม อืม
ถ้าเพื่อนสนใจอย่าลืมทักมาที่ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ทักมาที่ตรงนี้ขออนุญาตไม่ตอบนะครับ ถ้าสนใจให้ทักมาที่ตรงนี้ ถ้าไม่ทักมาที่ตรงนี้ขออนุญาตไม่ตอบครับ และให้เขียนว่าสนใจน้ำมัน ดี เอช เอ และ อี พี เอ ครับ